ทดสอบ Sony FE 35mm f1.8 ตอนนี้ยืนอยู่ตรงนี้ยืดสุดแขน เล็งเฟรมไว้ประมาณนี้ไม่ได้เปิดกันสั่น อันนี้คือ กว้างที่สุดละไม่มีการครอบอะไรใดๆทั้งนั้น แต่ไม่ได้เปิดกันสั่นนะถือมือเปล่า วิดีโอที่ได้ก็น่าจะสั่นไหวบ้าง เดี๋ยวลองเปิด Active ดู ทดสอบ Sony 35mm f1.8 ตอนนี้เปิดกันสั่น Active อย่างนี้ใช้บน Body ZV-E1 อันนี้เล็ง เฟรมให้มันใกล้เคียงเดิมเพราะฉะนั้นมันจะเห็นว่า ภาพมันครอบเข้ามาระดับหนึ่ง นี้ f1.8 ยืน ยืดกล้องสุดแขน มือเปล่า ทดสอบ Sony FE 35mm f1.8 กับ Sony ZV-E1 ยืนถือมือเปล่า ตอนนี้ใช้ Dynamic Active ภาพมันก็ครอบมาประมาณนี้เลย ตอนนี้กล้องมันพยายามจับหน้ารูปคนที่บนป้ายโฆษณาตรงนั้นนะ มันมองเห็นเป็นคนละ ว่ามันครอบเข้าไประดับหนึ่ง ยืดสุดแขนยืนอยู่กับที่ตรงนี้นะ เล็งเฟรมให้ได้ใกล้ๆที่เดิม ก็คือครอบเข้าไปอีกระดับหนึ่ง เอาละเดี๋ยวจะลองเดินดูสมมติว่าทดสอบ Sony ZV-E1 กับ Sony FE 35mm f1.8 ตอนนี้ไม่ได้เปิดการสั่นนะครับ เอาละเดินสมมติว่า เดินถ่าย Vlog ตามคนอื่น ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้โหมด A ไปเลยนะ พอเจอหน้าคนมันก็เริ่มจับที่ตาเลย อันนี้เดินช้าๆ แขนไปชิดตัวเดินช้าๆ สมมติว่าไปเที่ยว โอเคเอาละ กลับมายืนจุดเดิมก่อน เนี่ยนะนี่จับหน้าคนจับตัวคนได้ โอเคครับ เดี๋ยวจะลองเปิดกันสั่น Active ดู ทดสอบ Sony FE 35mm f1.8 บน Sony ZV-E1 ตอนนี้เปิดกันสั่น Active พยายามเล็ง Position ให้อยู่ที่เดิมนะ มันก็จะได้เห็นว่าภาพมันครอบเข้าไประดับหนึ่งเอาละเดินเที่ยวกัน สมมติไปเดินเที่ยวงาน อันนี้ถือกล้องเอาแขนชิดตัว เจอหน้าคนตาคนก็จะจับเข้าทันที ปุ๊บเนี่ยจับเลยตาคนทั้งที่เป็นรูปภาพนี้นะ เดินปกติไม่ย่องอะไรทั้งนั้น สมมติว่าดูสิ่งของ ยื่นเข้ายื่นออก โฟกัสได้อยู่นะก็ค่อนข้างใกล้นะ จับเห็นหัวคนตาคนเรียบร้อย โอเค กลับมายืนที่เดิม เดี๋ยวเราจะลองเปิดกันสั่น Dynamic Active อีกทีหนึ่ง ทดสอบ Sony FE 35mm f1.8 บน Sony ZV-E1 ตอนนี้เปิด Dynamic Active เรียบร้อย ยืน ถือกล้องท่าทางเดิมนะ ก็คือเอากล้องเอาแขนชิดตัวไปเดินเที่ยวกัน ก็ต้องครอบไปกว่าเดิมแหละนะ เห็นตาคนหน้าคนแป๊บเดียวจับเลยปุ๊บ เร็วมาก รวดเร็วมาก ลองดูว่าโฟกัสในของ นี่ของนี่ใกล้ๆ นี่ในตู้กระจกนะ ก็ห่างมาประมาณ 2-3 ก้าว ก็เร็วอยู่นะ เห็นไหมถ้ามีคนตัดหน้าแป๊บเดียวมันก็กลับมาจับละ อันนี้ถ่ายผ่านกระจก ลองดูว่ามันจะได้ไหม เนี่ยจับหน้าได้อยู่เลยเนี่ย ไปละ อันนี้มันเป็นเงาละ จับไม่ได้ละ โอเค ปึ๊บยืนตรงนี้เนี่ย จับหน้าคนได้สบายมาก โอเค เดี๋ยวจะลองเล่น Clear Image Zoom ดูสักหน่อยแล้วกันนะ กลับมาอยู่ตำแหน่งเดิม อันนี้คือ ZV-E1 กับ Sony FE 35mm 1.8 Dynamic Active ทดสอบตอนนี้ใช้ Sony ZV-E1 กับ Sony FE 35mm f1.8 ตอนนี้ไม่ได้เปิดกันสั่น แล้วก็จะเปิด Clear Image Zoom ลองซูมดู เนี่ยสุดสุดของเขาละ นี่คือ Clear Image Zoom นะ ไม่ได้เปิดกันสั่น ปึ๊บถอยไป เดี๋ยวจะลองใช้ Active นะครับ แล้วก็เล่น Clear Image Zoom อีกทีหนึ่ง ทดสอบ Sony ZV-E1 กับ 35mm f1.8 นะ ตอนนี้เปิด Active นะมันจะครอบนิดหน่อย แต่ว่ายังใช้ Clear Image Zoom ได้ ปึ๊บนี่ ก็ใกล้เคียง 50 มิลมากเลย นี่ข้อดีของกล้องที่มี การซูมเนี่ยสบายเลย ใช้กับเลนส์อะไรก็ได้ โอเค อันนี้คือ Clear Image Zoom แต่ถ้าเปิด Dynamic Active จะใช้ Clear Image Zoom ไม่ได้